กราบนมัสการปู่ ปู่คือเสียงคอยแต่มื้อนี้ ได้ยินโอ้ครับได้ยินแล้วปู่
ฮัลโหล
เริ่มเปิด ปู่บ่ บ่ได้พบปะกันโดนแล้วเด้ปู่บ่ได้ หลายมื้อหลายเว้นแล้วข้าน้อยกำลังจูนอยู่ <laughs> กำลังจูน กำลังจูนแต่ละอาจารย์แต่ละสำนักอยู่ปู่ว่าสิเอาของผู้ใดแน่จังซี่นะครับปู่ เพราะว่าหลังจากหยุด ทำงานมา เกือบสองอาทิตย์ นะครับเพิ่งจะมาเริ่มนับหนึ่งก็ว่าได้นะครับสำหรับแนวทาง ตำลาว นะครับ มื้อนี้วันที่สี่ปู่มีฝากญาติโยมบ่ปู่
มีอยู่มี
คือเห็นลบคือเห็นลบข้อความปู่
อ้อ มันนั่นตัวเลขบ่ชัวร์ก็เลยลบออกเลยเฮ็ดใหม่
<laughs> เฮ็ดใหม่แล้วบ่ปู่
อืมส่งใหม่ล่ะเด้
ครับ กำลังจูนใหม่กำลังจูนใหม่อยู่ปู่ ก็เลย ซ้ำบนับหนึ่งใหม่ละเดี๋ยวนี้ ตำราปู่ซุ่มเงียบสี่สิงหาคม สค หกแปด นะครับเอาพี่น้อง เอฟ ซี ก็คงจะบ่เห็นด่วนแล้วนะครับบ่ได้ยิน จากปากปู่นะครับว่ามันสองสามงวดส่งมาข้าน้อยก็บ่ได้เอาไปลงข้าน้อยก็บ่ได้ นั่นปู่ แต่ว่าบางอาจารย์ก็ไปแล้วล่ะ นะครับไปก็ให้เพิ่นไปทางช่องผู้เพิ่นมีผู้เบิ่งหลายๆพุ่นละ
โอ้ยไปทางใดก็คือเก่าหั่นตั่ว
อืม พอเฮฮาตั้งแต่หลัง หยุดมา สองอาทิตย์หรือแล้วซ้ำสองอาทิตย์นั่นละปู่ ก็ เอฟซี
อืม
ก็ย้ายช่องไปแน่แล้วล่ะลงไปก็บ่ค่อยมีผู้เบิ่งปานใด นะครับบัดนี้จะมานับหนึ่งใหม่ กำลังจูนหาสิเอาของปู่ใดไว้ของปู่ใดผู้เพิ่นไปเพิ่นก็มีแล้วจังซี่นะปู่ เหลือไว้แค่สองสามปู่สี่ห้าปู่นี่ละก็สิพอจังซี่นะปู่
อืม แม่น
ครับผม
มันหลายๆมันก็บ่ไหวเดะล่ะ
บ่ไหวบ่ไหวเพราะว่าทำคลิปมันทำยากบ่คือแต่แต่ก่อนๆนะครับต้องให้เป็น ภาพเขียนไว้บ่ได้แปะคือเก่านะปู่
ฮะ
อืม ก็เลยเฮ็ดยากจักหน่อยก็เลยคันฮอดสิบอาจารย์ละไปบ่รอด นะครับ บ่เกินสี่บ่เกินห้าประมาณนี้ล่ะปู่ปู่เป็น อ่าผู้ที่สองล่ะปู่มื้อนี้
อื
<laughs>
ม
ก็เลยฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ให้เข้าใจไปนำนะครับบางอ่า เอฟ ซี บางกลุ่มก็โทรมาถามอยู่ก็บ่ได้รับเพิ่นคือเก่าเพิ่นก็อยากโทรมาถามเอาก็บ่เห็นลงอ่ะล่ะนะปู่เอามื้อนี้มีจังใดนะปู่มื้อนี้
เอาวิ่งวิ่งรูดสองตัวห้าตัว
วิ่งรูด วิ่งบ่ปู่
สี่กับอ่าวิ่งเด่นสี่กับเก้า
โอ้เด่นสี่เนาะเอาไปวิ่งได้เลยเด้อเด่นนี่
กับเก้า
เด่นสี่เด่นเก้ามันว่าปู่
แม่น
ครับ
ตามตัวกันมีเอ่อเนี่ยเปิดอันนี้กัน
ครับผม ซ่าก็ได้อยู่ดอกปู่
เก้าสองสี่
สามตัว เก้า สอง สี่
เก้าสี่สาม
เก้า สี่สาม
สองตัวมีสี่หนึ่ง
สองตัว สี่หนึ่ง
สี่สอง
สี่สอง
สี่สาม
สี่สาม
เก้าสาม
เก้าสาม
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
สามตัวมาตัวห้าเก้าสี่
สามตัวมาตัวมีห้ามีเก้ามีสี่บ่ปู
แม่น
สามตัวมาตัว มีห้า มีเก้า มีสี่ เน้นคู่ใดปู
สี่สองสี่สาม
เน้น สี่สอง สี่สาม
เอา วิ่งรูดสี่เก้าเก้าเน้นหนักเลขสี่
หนักไปที่สี่เด้อวิ่งรูดเอฟซี
ติดสี่ อืม สามตัวก็ เก้าสองสี่นะ
เก้าสองสี่
แม่นตามนี้ เพิ่มเมื่อใดเฮาสัมภาษณ์อันรัฐบาลไทย ลงคลิป หรือจะเอาไปหรือจะเอาแนวทางตัวเลขไปลงลงเองก็ได้เด้อ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยน้อยสิโทรหาปู่อีกเทื่อนึงอยู่ดอก
อืม
นะครับ
อย่าให้มันตรงกับมือเลขเล่าออกก็พอ
ครับผมมื้อนี้มันเล่าออกบ่เอาละปู่
แม่นแม่น
เอาให้มันเป็น เป็นอย่างเป็นเป็นสิ้นเป็นตอนไปจังซี่นะปู่
มัน
สิ้นเป็นอันไป
มันเดินอยู่ได้ละเนาะไทยก็ได้
ครับหังปู่ บ่มัน ตัวใดล่ะปู่งวดที่ผ่านมานั่น
อ๋อ เก้าห้าสอง
เก้าห้าสองเขาอยู่ได้อล่ะปู่บ่แม่นบ่
จะเข้าบนห้าสองนี้
ครับผม
ข้างล่างก็ห้าศูนย์นั่นเด้
นั่นก็จังว่าช่วงนั้นข้าน้อยกำลังวุ่นอยู่นะครับเลยบ่ได้นั่นกำลังสิเริ่มจูนใหม่นี่เดี๋ยวนี้
เอาถือทั้งบนทั้งล่างอยู่ได้ล่ะเลขสองตัว
เขาบนเขาล่างเอาสำหรับมื้อนี้ตำลาวเนาะปู่เนาะนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เอาไปพิจารณาได้เลยนะครับ วันที่สี่สิงหาคมหกแปดนะครับ วิ่งลวดไปที่สี่กับเก้าแม่นบ่ปู่
แม่นวิ่งรูดไปที่สี่กับเก้า
ครับ
เน้นเน้นเน้นรูดสี่
ครับเน้นรูดเน้นไปที่สี่สามตัวเก้าสองสี่เก้าสี่สามสองตัวก็มีสี่หนึ่งสี่สองสี่สามเก้าสามเก้าหนึ่งถูกต้องบ่ปู่
แม่นแม่นถูกต้อง
สามตัวมาตัวมีเก้าอ๋อมีห้ามีเก้ามีสี่นี่พี่น้อง
อืม
มือนี้ถือว่าจูนแล้วนะครับได้สองปูอ๋อสองอาจารย์แล้วนะครับพอห้ากำลังจูนมาใส่แล้วเริ่มนะครับหลังจากหยุดมาประมาณสองอาทิตย์แต่วันที่ยี่สิบสามผลมานะครับมื้อนี้กับวันที่สี่ก็ถือว่าโดนเติบนะครับบัดนี้ก็จะมาเริ่มใหม่แต่ว่าก็จะบ่ได้ลงหลายคือเก่ามีประมาณสี่หาสำนักสี่หาอาจารย์ปูอ่ะแนวทาง
อ๋อต้อง เอาเอาเชิญเชิญพอให้ครับ
ครับผมเอานี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับตำลาวปู่ซุ่มเงียบสี่สิงหาคมหกแปดนะครับผมตัวเด่นเน้นหนักไปที่ขีดเส้นใต้สี่สอง สี่สามสามตัวเก้า สอง สี่ครบเนาะปู่เนาะนะครับ
อ่าขอบขอบ
ขอบคุณปู่หลายๆครับปู่ครับ
อ่าเจริญพร
กราบนมัสการปู่